ต้นฉบับจาก Crazy Boris Production ให้เสียงภาคไทยโดย คุณอโดครับผม ปิ้ว นี่แน่จำไม่ได้สิ
นี่แน่
นี่แน่ปิ้ว
เห็นแวบๆนี่หว่าอ่ะเจอแล้วนี่แน่อ่ะทำไมจำไม่ได้อืมไปไหนวะอ่ะเจอแล้ว
โอ้ยเบื่อแล้วอ่ะหาอย่างอื่นเล่นดีกว่าไหน
นี่เดี๋ยวแล้วเหรอ โอเค
สีอืมตู้เกมปกติในร้านกับปกติอะอะไรวะน่ะอืม
ปกติอะไรนะปกติ อะไรวะนั่นอ่ะ
เฮ้เป็นไงผมน่ากลัวไหมแต่เขาทำงานที่นี่มาแปดปีแล้วนี่หวานลงอ่ะ
มันเสี่ยงคุกไปเล่นไกลๆตีนไอเด็กเหี้ย
มันตีได้เฮีย
อ้าถามนิดเดียวเองอ้อย
อ้าวถามไม่เดียวเองโอ้
ก็บอกแล้วไงว่าอย่าถามเยอะปิ้วอ้าวเฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะนั่นเออ
เยอะ คอยฟังนะ
ว่าไงลุงได้ข่าวว่าทำงานที่นี่มาเก้าปีแล้วนี่เจ๋งจริงเป้าวะไหนขอมาเจอกันตัวตัวหน่อยเด้ลุงชนะได้เดี๋ยวผมซื้อเรือดำน้ำให้เลยเอาเปล่าฮะ
เสียงคุกเกินไปไอ้สัตว์นั่นเสียงอะไรวะน่ะไหนขอดูหน่อยสิข้างนอกมีอะไร
<laughs>
Hola amigo มาเต้นด้วยกันดีกว่าหน้าลุงกูขี้เกียจไม่เอาหือะไรวะข่าวช่องวันขอเสนอโอ้แม่งมีแต่รายการปัญญาอ่อนแม่งไม่มีรายการดีๆเพื่อสังคมเลยหรือไงเนี่ยน่าอะไรวะน่ะไม่มีรายการดีๆนอกจากช่องคุณอันโดให้ดูแล้วหรือไงเนี่ยอืมนั่นมันโอ้โหเห็นแล้วนึกถึงวันวานเออไหนๆก็ไหนๆแถวนี้ไม่มีใครดูอยู่นี่งั้นเอาซะหน่อยแล้วกันอืมจัดไป
โอ้แม่งมีอะไรกันปัญญาอ่อน
เอ้ยทำไมในช่องอากาศมันแคบงี้วะเนี่ยในที่สุดกูก็จะได้ถึงแล้วกูจะถึงแล้วมึงเตรียมตัวตั้งให้ฮะอ่ะเย็ดแม่มตัวไรมึงทำอะไรอยู่นะ
เปล่าเปล่านะกูไม่ใช่ลุงยามลุงยามมันไปเข้าห้องน้ำอยู่กูเป็นเอ่อตุ๊กตาฆาตกรเหมือนมึงนั่นแหละเอาเป็นว่ากูเป็นตุ๊กตาฆาตกรนะ
อ่าแถมไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะลุงยามแล้วนั่นมึงแต่งตัวบ้าอะไรของมึงขอถ่ายรูปนิดนึงนะสัญญาว่าจะไม่ลงโซเชียลแน่นอนแค่ลง Twitter Facebook ไอ จี และ Instagram กูไปละ
สงสัยต้องตามไปฆ่าปิดปากอีกตัวซะแล้วโอ้ยเงินภาษีประชาชนมันหายไปไหนหมดว่ากลายเป็นว่ากูต้องทำเองทั้งหมดอีกจนได้อ่าเรียบร้อย perfect แค่นี้กูก็ปลอดภัยเรียบร้อยเอ้แค่นี้กันไม่อยู่หรอกว่าไงเจ๊เอ๋เอ้ากูก็ทำตั้งนานไอ้นี่มาพังของกูทิ้งเฉยเลยกดจมูกแม่งเลยนี่แน่มึงกดจมูกใครอ้าวโอ้โหแม่งยกพวกมาทั้งโรงงานเลยหรือไงเว้ยอย่างนี้ต้องเล่นไพ่ตายวิชาปลอมตัวฉันคือแบทแมนไอ้ผิดหน้ากากนี่หว่าฉันคือเฟรดดี้ว่าไงล่ะพวก
ไอ้เหี้ย มึงก็จมูกใคร
ไอ้ไหนมึงบอกตรงนี้มีลุงยามอยู่ไงนี่มันเฟรดดี้นี่หว่าผมไม่รู้เหมือนกันครับลูกพี่เฮ้ยพวกมึงนี่ทำงานไม่ได้เรื่องเลยไปแยกย้ายกันตามหาลุงยามนั่นเดี๋ยวนี้หาเจอแล้วห้ามฆ่านะเดี๋ยวเจ้าของตึกมันจ้างหมอดวมกลับมาอีก
ฉันคือแบทแมน
เรียบร้อยไอ้พวกตุ๊กตานั่นโง่เป็นบ้าเลยว่ะแค่ใส่หมวกก็จำไม่ได้ไหนขอเช็คไฟฉายเพื่อความปลอดภัยสิอ้าวทำไมเปิดไม่ติดวะผ่านหมดหรือไงเนี่ย
เฮลโลไอ้ยามโง่หาทานอยู่ได้ไงอยู่ในมือกูได้ไงไอ้หน้าโง่
ไอเด็กขี้อ่ะ
ไอเด็กเหี้ย
แน่จริงก็มาเอาคืนไปให้ได้สิ
เฮ้ย
แม่งปาโคตรแรงเลยเออเจ็บ
เฮ้ย แม่งแม่งมาโคตรแรงเลย
ก็บอกมาแล้วไงว่ากฎข้อสองอย่ากวนส้นตีนยามเออเสียงอะไรวะน่ะ
เออเสียอะไรวะน่ะ
ฉันเจอตัวแกแล้วเจ้ายามครั้งนี้ฉันจะฆ่าแก แกตายแน่
โอ้ยนั่งนั่งอยู่ก็ปวดขี้เว้ยเฮ้ย
โอ้ยปวดขี้
ฉันจะฆ่าแกฉันจะหั่นแกเป็นชิ้นๆ
เป็นหวัดคัดจมูกต้องใช้ทิฟฟี่โอ้ยคันหนวดจุงเบย
โอ้ขนาดตรงเลย
แกตาย
เออกินปากไม่ใช่เรื่องตลกมึงควรใช้สเต็ปซิลก่อนนอนนะไอหมาป่าโง่จบ
จบ